ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Mitsubishi เปิดตัว Triton Athlete เผยราคาจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งในวันเดียวกันนั้น เพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์เปิดตัวขายเช่นกันนะครับ หลังจากเปิดจองล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้ โดยตัวชูโรงจะเป็นเกรด Athlete ที่ได้ขุมพลังดีเซล 2 เทอร์โบเช่นกัน สเปคออปชั่นเกือบจะเหมือนกันเลยนะครับ และเมื่อเทียบราคาจำหน่าย พบว่าค่าตัวถูกกว่าเวอร์ชันไทย ค่าจากข้าวของบางอย่างที่ไทยมีมากกว่า สำหรับ Mitsubishi Triton เวอร์ชันฟิลิปปินส์ถูกเปลี่ยนชื่อจาก Strada ในโฉมที่แล้วนะครับ โดยรุ่นใหม่จะมีการจำหน่ายเฉพาะตัวถัง Double Cab ยกสูง ซึ่งมีตัวถังสีแดงให้เลือกอีกด้วย เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรจะมีทั้งหมด 2 ความแรง คือรุ่นเทอร์โบเดี่ยว และตัวท็อป Athlete จะเป็นเพียงรุ่นเดียวนะครับ ที่ได้ดีเซลเทอร์โบคู่กำลัง 204 แรงม้า 470 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด เกียร์ออโต้ 6 สปีดเช่นเดียวกับไทย พร้อมการขับ 4 Full Time ส่วนขับ 4 เกรดอื่นจะเป็น Easy Select แบบ Part Time Triton Athlete ยังได้พวงมาลัยไฟฟ้า แต่ในส่วนเบรกมือไม่ต่างไปจากตลาดอื่นนะครับ คือเป็นก้านดึงปกติ เบรกหน้าดิสหลังดรัม ส่วนภายในจะมีที่วางแก้วใต้ช่องแอร์คอนโซลหน้า ถูกสงวนไว้เฉพาะ Athlete เหมือนไทยเป๊ะเลยนะครับ สุดท้ายกับระบบ safety จะมีถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง กล้อง 360 องศา แจ้งเตือนการชนด้านหน้า ป้องกันการเหยียบคันเร่งผิด Blind Spot Warning ตัวช่วยในการเปลี่ยนเลน แจ้งเตือนการออกนอกเลน และเตือนการจราจรด้านหลังเป็นต้น สำหรับราคาจำหน่าย Triton เวอร์ชันฟิลิปปินส์เริ่มต้นด้วยเกรด GL ขับ 2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ราคา 1,134,000 เปโซ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 714,000 บาท ส่วนตัวท็อป Athlete ขับ 4 ราคา 1,909,000 เปโซ หรือประมาณ 1,202,000 บาท เทียบราคาตัวท็อปกับเวอร์ชันไทย อยู่ที่ 1,298,000 บาท พบว่าไทยแพงกว่าเกือบแสนเลยนะครับ หรือประมาณ 96,000 บาท แต่จากการดูสเปคอย่างละเอียด พบว่ามีออปชันบางอย่างของไทยเหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control คุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน ซึ่งฟิลิปปินส์จะได้ Cruise Control ธรรมดานะครับ และช่องเป่าลมบนเพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ฟิลิปปินส์ไม่มีมาให้ ไม่แน่ว่านี่อาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ราคาจำหน่ายถูกกว่าเวอร์ชันไทยก็เป็นได้ โดยการทำตลาดในฟิลิปปินส์มีการเปิดจองในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ตอนนี้ขายจริงและส่งมอบรถกันแล้วนะครับ ส่วน Athlete เวอร์ชันไทย เตรียมส่งมอบท้ายเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ